ครับ สำหรับ นะครับตอนนี้ แผงชุดควบคุมแอร์นะครับแสน บี ยู ก็เปลี่ยนอะไรก็มี นี่ครับดูครับสภาพ นะครับ ตัวนี้นะครับ pressure จับแรงดันนะครับ pressure จับแรงดันนะครับด้าน low ด้าน high ก็คือ มี low pressure นะครับ แบบมีสายนะครับ นะครับ low pressure แล้วก็ high pressure นะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนทั้งยกคู่เลยนะครับเพราะว่ามันมีปัญหา ตรงนี้ครับแตกครับแตกเราเห็นไหมมันไม่ค่อยดีแล้ว ก็เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนชุดใหม่ high pressure low pressure นะครับตัวนี้นะครับสองตัวนี้ นะครับแล้วก็มี magnetic นะครับเปลี่ยนใหม่ magnetic เปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้แม็กนะครับ ก็เปลี่ยนของใหม่นะครับ ของใหม่ก็ทางให้ทาง เจ้าของก็จัดการให้นะครับ ก็มีแม็ก ยกมามันมีอุปกรณ์ ประมาณนี้นะครับ magnetic นะครับ นะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีน็อตนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็เป็น timer นะครับ timer เดี๋ยวใช้แจ็คตัวนี้นะครับ timer ของใหม่ยี่ห้อวิปนะครับตัวนี้ สามนาที หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับตัวนี้ ก็โอเคอยู่ครับนะครับ ก็ทำการติดตั้ง ตัวนี้ เอ่อเอา low pressure ก่อน low pressure low pressure ก็ตำแหน่งนี้นะครับ โอเคนะครับ แกะเลยแกะนี้ออก แล้วก็หมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไปก่อนนะครับการติดตั้ง high pressure low pressure นะครับ เอ่อตัวนี้มันจะบอกมาเป็น พี เอส ไอ นะครับดีกว่าเป็นบาร์เป็นบาร์เราต้องมา มากดเครื่องเครื่องเลขใหม่นะครับนี่ตัวนี้ก็คือ มันบอกว่าเอ่อเปิด เปิดที่สามสิบนะครับปิดที่หกสิบนะครับ ก็คือถ้าแรงดัน แรงดันเปิดเปิดที่สามสิบปิด หกสิบบวกนะครับบวกลบห้าเปอร์ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ประมาณนั้นนะครับก็ ก็ตีว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมีน้ำยาต่ำกว่าสามสิบก็ตัด เอ่อเกินเกินหกสิบห้าหรือเจ็ดสิบตัดนะครับประมาณนั้น ก็อายุสองถูกต้องเลยครับหมุนหมุนเลยหมุนเลย หมุนหมุนถ้าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ใส่เข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวเวลา เวลาเอ่อ หมุนหมุนหมุน ถ้าเราไม่ใส่ไม่ใส่ชุดนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่อง สายมันจะม้วนครับเพราะเราต้องขันเกลียวเข้าไปนะครับสายนี้มันจะ ม้วนมันก็เลยทำยากเราก็เลยต้องขันก่อนครับก่อนจะมาประกอบหรือเดินสายไฟนะครับ เบอร์สิบกับเบอร์สิบ เอาประแจมาสิ เอาเบอร์สิบสี่มาสิ น่าจะสิบสี่ตัวนี้ สิบสี่แล้วอีกตัวหนึ่งสิบสองหรือสิบเอามาก่อนไปจะเลื่อนก็ได้ตัวเล็กตัวนั้นแหละ ตัวดำอ่านั่น เอาน้องล็อกไปจะเลื่อนไว้จับไปไปจะเลื่อนไว้ โอเคนะครับ ดึงเข้าฝั่งนี้อ่าเดี๋ยวผมหมุนเข้าไป ไม่ต้องหนักมากนะครับพอประมาณอย่าให้มันรั่ว ก็พอหนักมือนะ โอเค อ่ะนี่ด้านโลเอาด้านไฮก่อน แล้วเดี๋ยวด้านไฮด้านไฮก็ตำแหน่ง ท่อไฮนะครับผม ก็ผมก็ ใส่สอนตอนแรกมัน ไม่มีนะครับผมมาเจาะรูนะครับเจาะรูเจาะรูแล้วก็ยึดนะครับยึดเข้าไปนะครับตอนแรกมันไม่มี ของเดิมตามแมวก็ไม่ไม่มีครับผมมาใส่เพิ่มนะครับโรงงานซ่อมเราก็ต้อง เพื่อความสะดวกรวดเร็วของช่างเวลาซ่อมบำรุงนะครับ ตามแมวไม่มีนะครับของเดิมผมใส่มาให้ด้วย มันเวลานั้นแล้วมันจะง่ายต่อการดูแลรักษาครับ หมุนเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ดูดูเอาดูดูดูแรงดันก่อน ตัวนี้ด้านไฮนะครับ เขาบอกมาเป็นเห็นไหม P M P A พัดคานนะครับเนี่ยครับเนี่ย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 ไอ้สเปคมันมา มันบอกหกแอมป์สองร้อยห้าสิบโวลต์แล้วเราจะรู้ไหมครับต้องไปหาร ก็คือ สิบสี่จุดห้าไหมอ่ะ ครับ เดี๋ยวดูที่เกจมันมีอยู่หรือเปล่า ไม่มีครับมันไม่แจ้ง ผมจำค่าไม่ได้นะครับมันค่าไม่เท่ากันครับเราต้องเวลาใส่อุปกรณ์พวกนี้เราต้องรู้ว่าค่ามันเท่าไหร่เดี๋ยวผมต้องไป เช็คในเน็ตก่อนนะครับน้องน้องดูในเน็ตที่ว่าหนึ่ง หนึ่ง M P P หนึ่ง M P A เอ้เท่ากับกี่ พี เอส ไอ ก็คือมันต้องอ่านมาเป็น พี เอส ไอ เราเราถึงถึงจะรู้ เพราะว่าค่ามาตรฐานที่เราใช้อยู่คือเป็น พี เอส ไอ นะครับ นี่เป็น เอ็ม พี เอ คือพัดพัดพัดคานก็เป็นของไหลเนี่ยตอนนี้ตระกูลของไหลนะครับ
เท่ากับกี่ พี เอส ไอ
อ่า หนึ่ง เอ็ม พี เอ เท่ากับกี่ พี เอส ไอ ไหนอะ เข้าไปเลย
หนึ่งเมกะปาร์เท่ากับ
นั่นแหละก็เรียกไอ้ไอ้ เอ็ม พี เอ ก็คือพัดคาน เมกะพัดพัดคาน